พี่มาลองทำแบบคลิปนี้ปะเนี่ยสีสันมันสวยอ่ะมันเหมือนเม็ดแมงลักอยู่ข้างในด้วยนะ
เออ น่ากินเนาะมันใสอะเนาะ
ใช่
แต่สีสวย
แต่จะสำเร็จหรือเปล่า
เบลตตี้โหง่ายๆครับอ่ะขั้นตอนแรกหนูผ่าแก้วมังกรก่อนเลย
มาลองกันค่ะ ผ่าเลยนะคะผ่า
ผมก็ตั้งน้ำไว้ก่อนได้ปะหรือยัง
ยังค่ะ
อ๋อยังเนาะ
นี่มันก็จะยากนะถ้าเราผ่าแบบนี้ <laughs> แต่ในคลิปเขาแบบนี้นะ
อืม
เขาหงายแบบนี้เลยนะคะนี่
ครับ
แล้วเขาก็ทำแบบนี้เลย
ค่อยๆเดี๋ยวบาดมือ
<laughs> แบบนี้นะคะ
อืม
มันสดมากนะพี่
ครับ
ใส่น้ำนะคะ
ครับ
กะเอาเลยนะ <laughs> แค่ไหนแค่นั้นก็ใส่ผงเจลาตินค่ะ
ให้พี่ใส่อีกนะ
ค่ะใส่ไปเลยค่ะ
กะเอาเลยเนาะ โอ้หอมจัง
กลิ่นหอมเนาะ
อืมพอไหมอีก หมด
พอแล้วค่ะ
อืม เหลือไว้ทำไม
<laughs> คนให้ละลายนะคะ
ครับ
แล้วก็เราจะพักทิ้งไว้15นาทีนะคะ แล้วเราจะไปตั้งไฟกันให้เดือด
ครับ เอาไม่ใส่น้ำตาลเหรอ
ใส่ที่หลังพร้อมไฟค่ะ
อ๋อ ครับครับครับเดี๋ยวจะปิดสูตรครับเสร็จแล้วทำไงครับ
เปิดไฟเลยค่ะพี่
ครับผม
ทิ้งไว้15นาทีแล้วนะคะเราก็เอามาต้มเลยค่ะ
อ่าฮะ
ผงวุ้นละลายแล้วนะ ใส่น้ำตาลได้เลยนะคะ
ครับ
กะเอาความหวานเด้อแต่แก้วมังกรแดงหวานมาก
ครับ
พอเดี๋ยวหวานไป
อืม
รอจนเดือดนะคะ น้ำร้อนแล้วเราก็จะใส่แก้วมังกรลงไปเลย
อันนี้ก็ตามแต่ใจเราเนาะ
ใช่ค่ะใส่เยอะ
ครับ
ก็อร่อยเยอะใส่น้อยก็อร่อยน้อย
สีมันจะได้สวยๆไง
ใช่ค่ะเคี่ยวไปเลยค่ะ
ครับเสร็จแล้วเราก็ใส่พิมพ์เลยครับ
ใส่พิมพ์เลยค่ะ เราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นหน่อยหนึ่งนะ
อือหือ
นี่
โอ้ สีสวยอ่ะ
สวยค่ะแต่ว่ากลัวว่าเม็ดแมลงลักเอ้ยเม็ดแมงลักมันจะไปนอนก้น <laughs> รอให้เซ็ตตัวก่อนนะคะแล้วเรามาดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
จะเหมือนไหมครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ
นี่แต่ว่าเราจะต้องคว่ำก่อนเนาะเดี๋ยวจะคว่ำให้ดู
ข้ามก่อน หลงป่ะเหอะ
ลงสิ นี่มีไอเห็นปะ ต้องได้สินี่เห็นไหมเห็นไหม
ผมมันดูดเนาะหนูเนาะ
มันดูดค่ะเราต้องทำให้มันดูดนี่ หุยมันมานอนอยู่บนข้างบนหมดเลยอ่ะ
เออสงสัยมันง่วง
มันมานอนอยู่บนก้นหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ <laughs> แต่ก็โอเคเนื้อมันก็ใสดีนะครับคุณผู้ชม
ลองผ่าถือว่ามันก็ถือว่าสำเร็จนะพี่เนาะ
ได้ใช่
ผ่าอย่างนี้เลยนะคะ
ผ่าเป็นเค้กเลยนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยได้อยู่นะ
ได้
เนื้อไม่ยุ่ยไม่อะไรทั้งสิ้น
แต่เสียอย่างเดียวเม็ดมันง่วงนอนไม่นอนอยู่ข้างล่างหมด
เสียอย่างเดียวนะคะเม็ดง่วงอ๋อเขาเรียกอะไรนะคะเมล็ด
ครับ ละเม็ด
มันไปอยู่ตูดหมดเลยอ่ะ
มันต้องแบบนั่นนะกระจายกระจาย่
ใช
พี่เอาคำ
ไม่ต้องคำใหญ่มากอ่ะ
อย่างนั้น ครับ
แต่เดี๋ยวพี่ก็จะติดใจ
มา
โคตรอร่อย
อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชมมันหอม
เยลลี่
ฮะแล้วก็เนื้อมันนุ่มอ่ะมันไม่แข็งเหมือนทุกครั้งที่ทำอะไรเงี้ยอร่อยครับคุณผู้ชมไปทำดูเอาแก้วมังกรใส่เนื้อไปด้วยคนให้เนาะ
ความหวานของมันได้เลยอะ
ใช่
เนาะหวานนิดๆอร่อยอร่อย
ใช่ สีแดงมันหวานอยู่แล้วด้วยนะครับ
ลองไปทำกันดูนะคะ
ครับผมเจอกันที่ใหม่สำเร็จ
คลิปนี้ สำเร็จ
สำเร็จครับ
สำเร็จนะคะ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ